Mantis ก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็คือไอ้ตัวเขียวตัวนี้ฮะนี่เลย มาสิ เจอกันแล้วจ๊ะเอ๋อ้าว Mantis ไม่โอ้โห โอ้โห
Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Ants อย่างเช่นเคยนะฮะแล้วก็วันนี้ผมจะมาทำการพิสูจน์ว่า Dragonfly เนี่ยสู้กับตัวไหนได้บ้างนะฮะในคลิปที่แล้วนะที่ผมทำไปผมจับเอาตัวบินที่มีอยู่ในเกมสองตัวนะก็คือ Dragonfly กับ Hornet นะฮะแมงปอกับกับกับผึ้งนั่นแหละเออ มาสู้กันนะครับอืมคราวนี้ผมจะเอา แมลงปอเนี่ยมาสู้กับทุกตัวเลยนะฮะที่เป็นแมลงภาคพื้นดินนะฮะแต่ผมจะไม่สู้ผมจะไม่เอาไปสู้กับ Bombardier แล้วก็ตัวอะไรวะ Bombardier กับ กับกับกับไอเนี้ยเนี่ยเนี่ย Rhinoceros เนี่ยเออเนี่ย ไอสองตัวเนี้ยผมจะยกเว้นนะฮะเพราะว่า มันไม่ใช่ตัวที่เอามาต่อสู้กับแมลงด้วยกันไอสองตัวเนี้ยนึกออกไหม มันเอาไว้แบบเป็นตัวกำจัดมดผมก็เลยจะตัดมันทิ้งออกนะฮะและผมก็จะเอามันมาสู้กับสามตัวนี้นะฮะนี่หนึ่งสองสามสี่เออสี่ตัวไม่ใช่สามนี่ฮะมีทารันทูล่า แล้วก็มี Praying Mantis แล้วก็มีเอ่อ Tiger Beetle นะฮะ Scorpion โอเคเดี๋ยวเราจะเอามันไปสู้กัน ดีกว่านะครับเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เราจะเอามันสู้ข้างบนนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นอะไรที่ได้เปรียบสำหรับ Dragonfly มาก เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน แล้วก็ เอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์เสร็จแล้วผมจะเอาแมลงพวกนี้ลงมาเอามันลงมาก่อน เอาแมลงหนึ่งดาวลงมาก่อนฮะอ่าขนลงมา ขนลงมา นี่มีสี่ตัวนะแล้วก็ Dragonfly ด้วย อ่ะ โอเคเรามาจัดทีมกัน เอ๊ะ Dragonfly หายไปไหน อ่ะนี่ไงแต่ทำไมในนี้ไม่มีอ๋อมันมาอยู่ตรงนี้แล้วมาอยู่ตั้งแต่ตอนไหนวะ เราจะ เอา Dragonfly เป็น bot แล้วกันนะ เอา Dragonfly เป็น bot เราจะ control ตัวอื่นเอานะครับ เหมือนเดิมนะฮะเราก็จะไปกำจัดมดก่อน กับต้นไม้ อ่ะ เราไปกันเลยฮะก่อนอื่นนะผมจะจะต้องกำจัดต้นไม้กินแมลงออกก่อนนะครับผมกับมด งานพวกนี้ครับที่มันเดินป้วนเปี้ยนอยู่แบบนี้ฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นอุปสรรคตอนที่ต่อสู้กันนะบางทีมันอาจจะไปตีมดอะไรอย่างนี้มันจะอาจจะทำให้พลาดเป้า นะฮะอาจจะทำให้เสีย เสียรูปแบบ <laughs> ในการโจมตีนะ เสียแบบ เขาเรียกอะไร เออ คาดเคลื่อน มันอาจจะทำให้คาดเคลื่อน อ่า เดี๋ยวเรากำจัดมดพวกนี้ก่อน ให้มันหมดก่อนนะ มันจะไม่ได้เดินเข้าเดินออกตอนที่เราสู้กันอยู่ <coughs> เรียบร้อยฮะ คราวนี้เราก็ปล่อยให้มดเรากลับบ้านไปฮะ เปิด แล้วเราก็พรางตัวฮะ เราจะให้มันสู้กับตัวไหนก่อนดี อ่ะ แมนทิสก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็คือไอ้ตัวเขียวตัวนี้ฮะ นี่เลย มาสิ เจอกันแล้ว จ๊ะเอ๋ อ้าว แมนทิสไม่ โอ้โห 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 ดูดิ โอ้แรงอ่ะ ดู ปึ้ง ตาย ดอกนี้ตาย เฮ็ดเค โห ไม่สู้กับแมลงปอด้วยกันเนี่ย เฮ้ย คือบอกเลยว่าแรงมาก เฮ้ย สู้กับตั๊กแตนตำข้าว คือแรงมากครับ คือแบบนี้ฮะ ความสามารถของแมลงที่บินได้นะฮะ ทั้งสองตัวเลยนะ ทั้งผึ้งแล้วก็แมงปอเลยนะ ความสามารถของมันคือ ตอนบิน แล้วมันพุ่งไปโจมตีอ่ะ มันจะแรงมากๆครับผม อืม อันนี้คือความสามารถเฉพาะของแมลงที่บินได้เลยนะ คือจังหวะที่มันพุ่งพุ่งโจมตีมันจะแรงเป็นพิเศษเลย ผมสังเกต ผมสังเกตมาหลายรอบแล้ว ผึ้ง ผึ้งก็เหมือนกัน แต่ว่าไอ้แมลงตัวอื่นนะครับผม มันจะแรงเนี่ย ไอ้แมลงพวกเนี้ย มันจะแรงตอน เอ้ยไม่ใช่ มันจะแรงเขาเรียกว่า มันจะเป็นแมลงที่เน้นกัด เน้นเร็ว เน้นกัด เน้นยืนกัดอะ เออ แต่ว่าไอ้ dragonfly เนี่ย มันจะเน้น เน้น เน้นชนครับผม คือเวลาเราเห็นมันสู้ตัวบินด้วยกันใช่ไหม เวลาเจอตัวบินด้วยกัน มันจะบินสู้กันก็คือบินกัดกันนั่นแหละ อืม มันจะไม่พุ่งใส่กัน มันก็เลยไม่ ไม่เห็นภาพแบบเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้คือมันพุ่งใส่ มันทำ damage แรงมาก แรงกว่าผึ้งเยอะเลย เพราะว่า damage ของ dragonfly เยอะกว่านะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ Mantis ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะบางอยู่นะ มันก็เลยสู้ไม่ได้นะครับผม เนี่ย เลือดเท่ากันเลยกับกับ dragonfly นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเป็นทารันทูล่าแล้วกัน ทารันทูล่าก็เลือดเยอะกว่านิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าพลังโจมตีก็น้อยกว่า speed ก็น้อยกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสู้ทารันทูล่าได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะ เดี๋ยวผมกำจัดมดเสร็จเดี๋ยวไปเจอกันฮะ ไป อ่ะ เคลียร์มดเคลียร์ต้นไม้เรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่มีมดตัวไหนวิ่งขึ้นมาขัดขวางตอนที่เราสู้กันแล้วนะ โอเค เราเอาทารันทูล่ามาสู้กันเลยครับ ปล่อยมันลงใกล้ๆกันนี่แหละ เฮ้บ ปึ้ง โอ้โห แรงอยู่นะ นี่นี่นี่ ถ้ามันเนี่ยเนี่ย ถ้ามันกัดไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันจะเบาฮะ อ๋อ อ๋อมันโจมตีไม่ได้เลยครับผม ทารันทูล่าไม่สามารถโจมตีได้จนกว่ามันจะพุ่งมานะเฮ้ยอ๋อมันมันเหมือนตอนที่เราเก็บเลยอะดูดิทารันทูล่าทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าทารันทูล่า damage น้อยมาก ปึ่งตายฮะโอ้โห ดูดิเลือดไม่ลดครับ เลือดไม่ลดแต่ถ้าอยู่ใต้ดินน่ะมันจะเดินมันมันแน่นอนว่ามันโดนทารันทูล่าตีแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะ มันจะชนะนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่าเป็น Tiger Bee ก่อนแล้วกันนะครับผมอืม รู้ผลแล้วว่า Dragonfly เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยมันโหดมาก เอ้ยโหดจัดๆเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยเดี๋ยวผมเหมือนเดิมฮะเคลียร์ให้เสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันอ่ะเหมือนจะหมดแล้วนะ โอเคเราพรางตัวกันเลยตัวต่อไปที่ผมจะเอามาสู้จะเป็น Tiger Bee แล้วกันนะครับ นี่ Tiger Bee ก็เหมือนกันฮะ ไม่สามารถโจมตีก่อนได้โอ้โหผมว่า Tiger Bee สามทีตายแน่ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวโดนมันจิกสามทีมาดูนะ โอเคเจอกันแล้วปึ้งโอ้โหผมว่าผมว่าอีกดอกหนึ่งตายเรียบร้อยอีกดอกหนึ่งคอยดูแล้วกัน ใส่อีกดอกหนึ่ง ปึ้งสามทีร่วงฮะ แรงมากเยี่ยแรงมาก อู Tiger Bee มันบางมากอยู่แล้วครับโอ้ สุดยอด สุดยอดเลยแรงมากครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ อันนี้มันเป็นแค่การทดลองนะฮะแต่ถ้าเอาไปใช้งานจริงเนี่ย มันจะโดนมดลุมกัดแน่ถ้ามัน มันจะโดนศัตรูลุมอ่ะตอนที่มันพุ่งลงไปอ่ะนึกออกไหม เออโอเคเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปคือตัว scorpion กันตัวสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะตัวสุดท้ายคือ scorpion ฮะ scorpion ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ ถึกที่สุดแล้วจากสามตัวที่ผ่านมานะฮะอ้าวแล้วทำไม อ่ามันบินผมรอจังหวะที่มันบินอยู่นะฮะนี่ scorpion ลงมา ปึ้งโอ้ เอาวะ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 เฮ้ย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 สูสีว่ะเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องอ่าเจอกันละเจอกันละ โอ้แต่ scorpion มันมันจะโดนตีก่อนอะ แต่ว่ามาดูกันโอ้ โอ้ยมันจะบินอะไรนักหนาวะเนี่ยไปไหนละ เออ ปึ้ง scorpion หันมาฉกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอือหือ เอาแล้ว เอาแล้วมามาดูกันปึ้ง scorpion มันต้องโดนโจมตีก่อนอยู่ดีนะฮะปึ้ง ปึ้ง โหแต่ดอกนี้ผมว่าตายดอกนี้ scorpion ตายแน่ เจอมันชนดอกนี้ต้องตายแน่ๆไม่น่ารอดมาดูกันที่ว่ามันจะทำ ชนะโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โหแต่สูสีนะ สูสีนะ scorpion เนี่ย สกอร์เปียนสู้กับ Dragonfly คือสูสีนะ เกือบเอาชนะได้นะครับผม ติดตรงที่เวลามันบินมันโจมตีไม่ได้แค่นั้นเอง นะฮะ เกือบเอาชนะได้แต่ก็แพ้ Dragonfly อยู่ดี ถ้าสู้ตัวต่อตัวนะ อืม ถ้าสู้ตัวต่อตัวนะ โอเค อ่า คราวนี้เราลองเอามันไปใต้ดินดูไหม เราลองลองเอามันไปใต้ดินดูไหม ลองเอามันไปใต้ดินดูดีกว่าฮะ ว่ามันจะสู้ ใครเขาได้หรือเปล่า ผมว่าตัวหนึ่งที่มันสู้ไม่ได้คือสกอร์เปียน มันสู้สกอร์เปียนไม่ได้แน่ๆนะฮะ ไม่ต้องสืบกันเลยทีเดียวเชียว เราเคลียร์ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาตัวอื่นเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างบนให้หมด อ่ะ ใต้ดินจะง่ายหน่อยนะฮะ เพราะว่า มันไม่ต้องมาเคลียร์มดเคลียร์อะไรไง อ่า โอเคแบบนี้เลย แล้วก็เอามดทั้งหมดมาไว้ข้างบน แอสซิดไป ไป ตัวแรกก็เอาทารันทูล่าเหมือนเดิม สู้กับทารันทูล่าเหมือนเดิมนะฮะ มา มาดูกันว่าถ้ามันอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย มันจะสู้เขาได้หรือเปล่า เฮ้ย <coughs> ทารันทูล่า นี่ฮะ นี่ฮะ มาถึงมันเจอกันเลยนะ มันสามารถสู้กันได้ทันที ไม่เหมือนตอนอยู่ข้างบน โอ้โห ถ้าสู้ทารันทูล่าไม่ได้ ผมว่าไม่น่าจะสู้ตัวไหนได้แล้วล่ะ เรียบร้อย ผมตีเลยว่าทารันทูล่าชนะชัวร์ๆ นี่ฮะ ถ้ามันแข่งแบบ แมลงบินเนี่ยที่ผมบอกทุกตัวนะ มันจะเก่งตอนที่มันพุ่งชนเท่านั้นนะครับ ถ้ามันไม่ได้พุ่งชนมันจะไม่เก่ง อย่างเนี่ยมันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันไม่บิน แล้วมันยืนกัดสู้มันสู้ไม่ได้อ่ะตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไป เราต้องดูทุกตัวไหมอ่ะดูดูทุกตัวแล้วกันไหนๆก็ได้ทำแล้วนะ อืมแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าสู้ได้เลยแหละ แต่ว่า แมนทิสกับไทเกอร์บีนี้ไม่แน่นะ อาจจะสูสีก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เพราะว่าเลือดมันน้อยมากไง เลือดมันน้อยเหมือนกันไง ไป ลุย ลุยฮะ ลุยฮะ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเราไม่ควรเล่นแมลงบินเยอะๆนะฮะ มีแค่ตัวสองตัวก็พอแล้วจ้ะ อ่า เมื่อกี้ทารันทูล่า แมนทิสมา ใส่กันเลย เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง แมนทิสชนะไหม เฮ้ย ชนะว่ะ ว่าแมนทิสชนะนะ <laughs> โอ้โห คือ คือมันคนละโลกเลยอะครับ ดูดิ ขนาดแมนทิสโจมตีทีหลังนะ ยังแชะ ยังชนะ เฮ้ย คือมันคนละโลกกับอยู่ข้างบนเลยนะ เฮ้ย คือมันก๊อตเลยนะ ถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ย โห แต่พอลงมาข้างล่างนี่ ขี้ชัดๆ โอ้โห มา ต่อกันเลยฮะ ไปอย่างรวดเร็ว Acid ไม่ใช่ Acid กดโจมตีโอ้ย มาฮะ ตัวต่อไปก็เป็น Tiger Bee แล้วกัน ตัวสุดท้ายนี่คงไม่ต้องลุ้นนะ Scorpion นี่คงชนะแน่นอนแหละนะ ขนาดตัวอื่นยังชนะเลย แต่ Tiger Bee นี่เลือดน้อยมากๆ แต่มาดูกันดีกว่านะฮะ อย่าเพิ่งตัดสิน ปึ้ง โอ้ ดูดิ ดูดิ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย Tiger Bee ชนะว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ ว่ะ Tiger Bee ชนะ เฉยเลย นะฮะ โอ้โห คือมันคนคนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องเลยอ่ะ โอ้โห กากไปเลยอ่ะ คือทำให้แบบผมไม่อยากเล่นแมลง แมลงที่บินได้แล้วอ่ะ <laughs> มาตัวสุดท้าย Scorpion คงไม่ต้องลุ้นกันแล้วนะ Scorpion เนี่ย ยังไง Scorpion ก็ชนะอยู่แล้ว <coughs> เพราะขนาดข้างบนเนี่ยมันยัง มันยังเอาเรื่องเลยอ่ะนึกออกไหม ถ้าไปอยู่ข้างล่างนี่มันจะขนาดไหน เฮ้ย มุดสิวะ มา Scorpion อ่า ลุย ปึ้ง นี่ฮะ หางมันจิกปึก ปึก นี่ฮะ ดูดิ โอ้โห แรงอ่ะ โอ้โห ดูดิ หางจิกอีกอ่ะตี ปึก เรียบร้อย ไม่น่าสู้ได้ อืม เรียบร้อยฮะ เราลองเอา มันมาสู้กันเองดีกว่าไหม มาสู้กัน เอ้ย มัน แล้วจะให้มันสู้กันเองเพื่ออะไร เออ จะให้มันสู้กันเองเพื่ออะไร ในเมื่อสเต status มันเท่ากัน มันก็คงจะสูสี เออว่ะ ผมจะให้มันสู้กันเพื่ออะไร <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะฮะ ว่า ไอ้ Dragonfly เนี่ย มันโหดเฉพาะตอนที่อยู่ข้างบนนะฮะ ถ้ามันลงมาอยู่ข้างล่างเมื่อไหร่ คือขี้ดีๆนี่เองนะ <laughs> ไม่น่าเล่นเลยนะฮะ ไม่น่าเล่นเลย เพราะว่าเอาจริงถ้าจะเล่น Dragonfly นะ เล่นผึ้งดีกว่า เล่นผึ้งดีกว่านะครับผม ผึ้งยังถึกกว่า ถึงแม้จะโจมตีน้อยกว่า แต่ว่าโจมตีน้อยกว่าแค่นิดเดียวอะ่ะ แต่ความถึกของผึ้งนี่คือห่างกันเยอะเลย คือมัน มัน balance balance ของของค่าโจมตี กับเลือดผึ้งอ่ะ มันดีกว่านึกออกไหม แต่แต่ไอเนี่ยคือมันโจมตีสุดสุดเลยก็จริง มันมันโจมตีสุดเลยก็จริงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน นี่ฮะ มาดูค่าโจมตีของ Dragonfly เนี่ยมันโจมตีสุดก็จริงฮะ แต่ว่าเลือดมันเนี่ยคือน้อยมาก แต่คุณคุณเทียบกับผึ้งดู เทียบกับผึ้ง มันโจมตีไม่สุดก็จริง แต่มันอีกนิดนึงมันก็จะสุดแล้วอ่ะ แต่เลือดมันเนี่ยห่างห่างกับ Dragonfly นี่หลายเท่าเลย มันเลย เป็นแบบว่ามันเลยเป็นเป็นเป็นตัวเลือกที่ให้ผมที่ผมเลือกเล่นผึ้งมากกว่า Dragonfly นั่นเองนะฮะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบเลยดีกว่าฮะว่า ยังไงอะไรยังไงเขียนไขตะไบมา มาดูกันมันโหดนะใช่ไหม อยู่ข้างบนเนี่ยมันโหดนักใช่ไหมแล้วทำไมผมถึงไม่เอาไปเล่นในสถานการณ์จริงคุณมาดูสถานการณ์จริงนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่คือสถานการณ์จริงนะฮะ ปึ้งตีตายแล้วเห็นไหมไม่ทำอะไรเลย นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่เล่น Dragonfly นะฮะ ในสถานการณ์จริงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ผมก็ ไปสรรหามาให้แล้วนะ Dragonfly แมลงปอนะไปสรรหามาทดลองให้น้องๆดูกันแล้วว่ามันอะไรยังไงนะฮะคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อที่ติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ของ Channel ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย